ลองจินตนาการถึงดินแดนที่หนาวเย็นที่สุดแห่งหนึ่งของโลก ผืนน้ำแข็งสีขาวโพลนสุดลูกหูโลกตา แต่จู่ๆกลับมีของเหลวสีแดงสดไหลทะลักออกมาจากธารน้ำแข็ง ราวกับว่าน้ำแข็งกำลังเลือดไหล นี่ไม่ใช่ฉากในหนังไซไฟ และไม่ใช่ปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติ แต่มันคือของจริงที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้ สถานที่แห่งนั้นมีชื่อว่า น้ำตกสีเลือด หรือ Blood Falls Blood Falls ตั้งอยู่ในทวีปแอนตาร์กติกา บริเวณหุบเขาแห้งแมคเมอร์โด เป็นหนึ่งในพื้นที่ที่แห้งแล้งและหนาวเย็นที่สุดในโลก อุณหภูมิอาจต่ำกว่าศูนย์ถึงหลายสิบองศา แทบไม่มีสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่สามารถอาศัยอยู่ได้ น้ำตกแห่งนี้ถูกค้นพบครั้งแรกในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด โดยนักธรณีวิทยาชาวออสเตรเลียชื่อว่าโทมัส กริฟฟิธ เทเลอร์ ในตอนแรกนักสำรวจเชื่อว่าสีแดงนั้นเกิดจากสาหร่าย หรือสิ่งมีชีวิตบางชนิดที่อาศัยอยู่ในน้ำแข็ง แต่ความจริงกลับน่าสงสัยและน่าทึ่งกว่านั้นมาก แท้จริงแล้ว น้ำที่ไหลออกมาจาก Blood Falls มาจากทะเลสาบน้ำเค็มใต้ธารน้ำแข็งเทเลอร์ ซึ่งถูกปิดผนึกไว้ใต้ผืนน้ำแข็งมานานกว่า หนึ่งถึงสอง ล้านปี ทะเลสาบแห่งนี้ไม่เคยสัมผัสกับอากาศภายนอก ไม่เคยเห็นแสงอาทิตย์ และมีความเค็มมากกว่าน้ำทะเลหลายเท่า จนทำให้น้ำไม่แข็งตัว แม้อุณหภูมิจะต่ำกว่าจุดเยือกแข็งก็ตาม
แล้วเหตุใดน้ำจึงมีสีแดงเหมือนเลือด คำตอบอยู่ที่ธาตุเหล็ก น้ำใต้ธารน้ำแข็งอุดมไปด้วยเหล็กในรูปแบบที่ยังไม่ทำปฏิกิริยากับออกซิเจน เมื่อแรงดันใต้ธารน้ำแข็งดันน้ำนี้ออกสู่ภายนอก และมันได้สัมผัสกับอากาศเป็นครั้งแรก เหล็กจึงเกิดกระบวนการออกซิเดชันเหมือนกับสนิมเหล็ก ทำให้น้ำเปลี่ยนเป็นสีแดงเข้ม ราวกับเลือดสด ภาพของน้ำสีเลือดที่ไหลผ่านน้ำแข็งสีขาว จึงสร้างความรู้สึกทั้งน่าพิศวง น่ากลัว และงดงามในเวลาเดียวกัน